ติ๊กเกอร์อ่ะดิ
ติ๊กเกอร์ให้เขาไปหน่อยอยู่ไหนวะ
เฮ้ยไอ้ปุ๊ขอติ๊กเกอร์หน่อยดิ
โอ้ติ๊กเกอร์อยู่ไหนวะนะ
ติ๊กเกอร์
ตู้ไหน
ในตู้ล็อกเกอร์
ตู้ไหน
นี่ มันติ๊กเกอร์ให้น้องหน่อยโหน้องมาไกลมาก
7 ล้อนอ
แป๊บนึง
เลขหนึ่ง
ครับ
โอ้ไม่มี
เบอร์อะไรมึงหาเบอร์อะไรเบอร์หาเบอร์9
เบอร์7
มันบอกเบอร์11ไม่ใช่เหรอ
เออ
เออ
พยาบาลด่วนเลยเจอไหมเบอร์19เอ้ยเบอร์11
พอ โอ้โหมึงหาเนี่ยน้องก็กลับตี 3เนี่ยมึงหา
เดี๋ยวดิมาเจอแล้ว
ไหนถ้ามึงหานานกว่านี้กูชวนน้องกินเหล้าเลยเนี่ย
ไม่มีใจเย็น
<laughs>
โอ้ยเบอร์นั้นมีเยอะกว่าเบอร์9อ่ะ
ไปโอ้โหเออให้ไปเลย 3-4 แผ่นให้ไป นะครับขอบคุณมาก ขอบคุณครับนะครับ
หนุนใหม่
เดี๋ยวมาใหม่ นี่นะเออ
ร้านก็
ไป ได้ครับได้ครับขับรถดีๆนะ
กลับไปดี
ครับครับ